สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการบ้านโหราศาสตร์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยดาว9ยุคกับผมทิศวัฒน์พัตรานนท์ครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเป็นวันเสาร์ครับทุกวันเสาร์ครับเราจะได้รับเกียรติจากอาจารย์มงคลมงคลประพฤตินะครับที่มาพูดถึงเรื่องราวของฮวงจุ้ยต่างๆวิธีการแก้ฮวงจุ้ยวิธีการดูฮวงจุ้ยต่างๆนะครับเพื่อให้เข้าให้ถูกต้องเรียกว่าวิธีการใช้ชีวิตของเราจะได้ยั่งยืนตราบนานเท่านานนะครับและวันนี้นะครับเราจะเต็มอิ่มไปด้วยตลอดระยะเวลาเกือบ1ชั่วโมงเต็มนะครับตั้งแต่ 19 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา50 นาทีโดยประมาณนะครับที่ช่อง MVTV Variety ของเรานั่นเองวันนี้ครับคุณผู้ชมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของทิศทางการนอนกันบ้างดีกว่าครับหลายคนคงสงสัยนะครับว่าทิศทางการนอนเราต้องนอนทิศไหนทิศไหนจะปรับจะเสริมฮวงจุ้ยของเราให้ดีขึ้นและทิศไหนเป็นทิศที่ไม่ดีกับชีวิตของเรานะครับวันนี้แหละครับมีคำตอบแล้วแหละครับคุณผู้ชมกับทิศทางการนอนเราได้รับเกียรติจากอาจารย์มงคลมงคลประพฤติคณะกรรมการฝ่ายวิชาการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีคุณอิกทิศวัฒน์สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะ
สวัสดีครับ
อย่างวันนี้คุณอิกก็ได้เกริ่นนำเกี่ยวเรื่อง
ครับ
ทิศหัวนอนนะฮะ
ครับ
อาจารย์ก็เลยจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับความเชื่อเรื่องทิศหัวนอน
ครับ
นะฮะเพราะหลายท่านเนี่ยก็ยังมีความเข้าใจแบบไม่ถูกต้อง
อืม
ว่ามีความเชื่อต่างๆนานานะครับเพราะว่าบางคนเชื่อว่านะครับถ้านอนหันหัวไปทางทิศตะวันตกหรือตั้งหัวเตียงนอนไปเนี่ยจะทำให้ชีวิตของคนเราเนี่ยตกต่ำจริงหรือไม่จริงนะฮะ
ครับ อืม อืมครับ
และการที่เรา ชี้ปลายเท้าออกหน้าบ้านเนี่ย
อืม
มันก็จะทำให้นะครับชีวิตของเราสั้น และการไม่เกิดความเจริญรุ่งเรือง
อืม
ใช่ไหมฮะอย่างนี้เป็นต้น
ใช่ครับ
นะครับ
อ๋อเรียกว่าเป็นเหมือนความเชื่อของคนในสมัยโบราณที่เขาบอกมาอย่างเราเป็นนับถือศาสนาพุทธหรือศาสนาอะไรก็แล้วแต่จะบอกว่าห้ามนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตก
ใช่ อ่า ครับ ใช่
ห้ามเอาเท้าชี้ออกนอกบ้านจะทำให้เหมือนอายุเราสั้นอืมครับ
นอกบ้านทำให้อายุเราสั้นนะฮะหรือว่าไม่เกิดความเจริญรุ่งเรืองแต่ทีนี้เนี่ยนะครับ
ครับอืม
การที่นะครับบุคคลมีความเชื่อเนี่ยการหันศีรษะไปทางทิศตะวันตกเนี่ยหรือนะครับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่เป็นศาสนาของศาสนาพุทธแต่เป็นนะครับความเชื่อถือและประเพณีธรรมเนียมโบราณ
ครับ อืม อ๋อครับ ครับ
ของศาสนาพราหมณ์
ศาสนาพราหมณ์นั่นเองที่เรานำมา
ศาสนาพราหมณ์ นะครับเพราะว่าทางศาสนาพราหมณ์เนี่ยเวลาเขาจัดพิธีเกี่ยวกับผู้ที่เสียชีวิตหรือคนตายเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เขาจะหันศีรษะนะครับไปยังทิศตะวันตก เพราะว่านะครับเขาเชื่อว่าพญายมหรือมัจจุราชเนี่ย
ครับ
แฝงอยู่ทางทิศนั้นๆการประกอบืการนะครับสิ่งที่
อ ม
ถึงแก่ความตายเนี่ย
ครับ
เขาเลยต้องใช้ทิศหัวนอนทิศหัวหรือศีรษะของคนที่เสียชีวิตเนี่ยหันไปยังทิศนั้น
อืม
นะฮะ
อ๋อคือเหมือนความเชื่อครับ
มันก็เลยนะครับทำให้เกิดความผูกพันของนะฮะคนไทยเนี่ยซึ่งมีกับศาสนาพราหมณ์มาตั้งแต่โบราณ
ครับ
ว่านะครับเวลาการนอนเนี่ยไม่สมควรที่จะหันไปทางทิศนั้น
อืม
นะฮะหรือทางฮินดูที่เขาบอกว่าพระพิฆเนศเนี่ยนะครับตอนนั้นโดนตัดศีรษะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ไม่มีเศียร
ครับ
ก็เลยไปหาเศียรช้างซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตก
อ่า นำมาแทน
เอามาใส่ทางเศียรของท่านแทน
ครับ อืม
นะครับมันจึงเกิดนะครับความเชื่อแบบนี้เป็นต้น
อาจารย์ครับแต่ก่อนอื่นที่จะไปรู้ลึกถึงเรื่องราวของความเชื่อต่างๆต้องขออนุญาตถามก่อนความเชื่อมันเหมือนเหลื่อมล้ำกับคำว่าข้อห้ามหรือเปล่าครับอาจารย์กับความเชื่อ
ครับ ครับ มันไม่ใช่ข้อห้ามความเชื่อกับข้อห้ามแตกต่างกัน
อ๋อ ครับ
อย่างลัทธิเต๋า
อืม
นะฮะลัทธิเต๋าหรือฮินดูเนี่ย
ครับ
ก็นิยมนะครับใช้ทิศ ตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้นะครับในการที่จะทำเป็นนะฮะ
ครับ อืม
หัวเตียงที่จะตั้งนอน คือ
อ๋อครับ
ฮินดูกับเต๋าเนี่ยใช้ทิศตะวันออกและทิศใต้ขออภัยนะครับไม่ใช่ออกเฉียงใต้ทิศตะวันออกและทิศใต้
ครับ อืม
ในการที่จะตั้งเป็นทิศหัวนอนนะครับแต่ทำไมประเทศญี่ปุ่นนะครับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่าห้ามทิศไหน
ครับ
ห้ามทิศเหนือนะครับเพราะว่าทิศเหนือเป็นทิศของคนตาย
อืม
อันนี้ก็คือความเชื่อ
นี่คือความเชื่อของประเทศญี่ปุ่น
ใช่ไหม ญี่ปุ่นเช่นเดียวกันนะฮะแต่ทีนี้มันมีอีกหลายๆประเทศอย่างบาหลีอย่างเงี้ยนะครับชนชาวบาหลีเนี่ยก็นิยมนะครับหันศีรษะไปทางทิศตะวันออกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ อ๋อ อืมเรียกว่ามีความเชื่อ
เนี่ยเพราะว่าความเชื่อแต่ละประเทศเนี่ยนะฮะมันมีความเชื่อที่แตกต่างกันแต่ในสมัยเนี่ยนะครับสุโขทัยเนี่ยหรือการ ขุดพบซากกระดูกต่างๆเนี่ย
ครับ
ในสมัยโบราณของไทยเนี่ย นะฮะเมื่อหลายพันปีก่อน
อืม
เขาเรียกสุสานเนี่ยจะมีการฝังเนี่ยนะครับ
ครับ
ฝังคนตายไว้เนี่ยเอาหัวหันไปทางทิศเหนือคุณอิกเคยสอบประวัติศาสตร์เข้าไปไหม
อืมอืม อ๋อ แสดงว่าเราจากสมัยก่อนถ้าเราเข้าไป
โบราณเนี่ยนะครับในสมัยเมื่อ
เวลาคนตายจะหันหัวไปทางทิศเหนือ
เขาเรียกไตรภูมิพระร่วงเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยนะครับอาจารย์เคยอ่านประวัติเจอ
ครับอืม อืม
เขาบอกว่าคนตายเนี่ยต้องหันศีรษะไปทางทิศเหนือ
อืม
คนเป็นต้องหันหัวนอนไปทางทิศใต้
ครับ
นะฮะเขาบอกว่าทิศใต้เนี่ยในศาสตร์ของฮวงจุ้ยเขาบอกว่า
อืม
ศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับเขาไม่ได้กำหนดว่าทิศไหนเป็นทิศที่เสียนะครับดีหมดทุกทิศแต่ฮวงจุ้ยเนี่ยเขาบอกว่าทางทิศเหนือเนี่ยมันมีทะเลทรายไซบีเรีย
อืม ครับ อืม
ซึ่งนะครับทะเลทรายตรงนี้มันจะกั้นความหนาวไว้คนจีนเกลียดกลัวความหนาวมากที่สุดแต่ชอบทิศใต้มากที่สุด
ครับใช่ อื
นะครับเนี่ยดังนั้นเนี่ยคนจีนนิยมหันศีรษะมาทางทิศใต้เพราะว่าได้รับพลังจาก
ครับ
เขาเรียกว่าแสงแดดจากดวงอาทิตย์ความอบอุ่น
ความอบอุ่นเรียกว่ากบความหนาวไปได้เลย
ใช่ เสร็จแล้วถ้าหันหัวนอนไปทางทิศเหนือเปรียบเสมือนนะครับได้รับไอเย็นจะทำให้สุขภาพไม่ดี
ครับ ครับ อืม
อย่างนี้เป็นต้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับเขาบอกว่าในศาสตร์ของฮวงจุ้ยเนี่ยนะครับเขาไม่ได้กล่าวว่าทิศไหนเป็นทิศที่ต้องห้ามใช้ได้ทุกทิศแต่ทิศนั้นต้องส่งเสริมดวงชะตากับบุคคลเท่านั้นคุณอีกนะครับเพราะว่าการส่งเสริมดวงชะตาเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าบุคคลเนี่ยที่เกิดปีนักษัตริย์นั้นเนี่ยเป็นธาตุอะไรอย่างเนี่ยนะครับอย่างวันนี้เราจะมาเล่นคำถามกับช่างกล้องนิดนึงในห้องส่ง
ครับ ครับ ได้เลย ครับ
นะครับเนี่ยว่าช่างกล้องเนี่ยนะครับ
<laughs> ช่างกล้องถึงกับตกใจ
ตากล้องเนี่ยที่ถ่ายทำให้เรามาทุกสัปดาห์เนี่ย
ครับ
นะครับตากล้องเสื้อเขียวเนี่ย
คนนี้เลยใช่ไหมครับอาจารย์
นะฮะ คุณเกิดปีนักษัตริย์อะไรครับคุณตากล้อง
ปีวอกครับ
ปีวอกนะครับเขาบอกว่าปีวอกคือธาตุทอง
อืม ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยผู้ที่เกิดปีวอกเนี่ยนะครับควรที่จะนอนในทิศของธาตุทอง
อืม
ทิศธาตุทองคือทิศอะไร
ครับ
นะครับทิศตะวันตก
อืม
นะฮะแต่ทีนี้หลักของความเชื่อเขาก็บอกว่าเอ๊ะทิศตะวันตกเป็นทิศคนตายเดี๋ยวฉันนอนแล้วฉันจะตกต่ำหรือเปล่า
ห้ามนอนทิศคนตายหรือเปล่าคนตายต้องหันหัวไปทางทิศตะวันตกอ่ะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
หรือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะใช้รหัสราศี ว่านะครับอย่างตากล้องเนี่ยเกิดปีวอกพศอะไร
ครับ อ่า
เป็นชาวรหัสราศีอะไร
ครับ
นะครับเราก็ใช้รหัสราศีนั้นในการเสริม
อืม
นอนในทิศที่ถูกต้อง
ครับ
อีกครั้งหนึ่งคุณตากล้องเกิดพศอะไรครับ
ได้เลย
พ.ศ. 35 ครับ
2535นะครับเป็นชาวราศีอะไรแป๊บหนึ่งนะครับ เขาบอกว่า2535
ครับ
เป็นชาวราศีตะวันตกถูกต้องนะครับทิศตะวันตกตะวันตกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงใต้และตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศที่ดีสำหรับชาวราศีตะวันตกรหัส8นะฮะเนี่ยรหัส8ทิศตะวันตกก็คือทิศอะไรตำแหน่งอายุคือสุขภาพนอนแล้วก็อายุยืนยาวความเป็นอยู่ดีเห็นไหมครับ
อืม อืม
คือต้องดูรหัสปีเกิดด้วย
ครับ
พศ 2535 เราใช้พศมาบวกกันนะครับ
อืม
เสร็จแล้วลบด้วย15นะฮะมันจะได้รหัสราศี ของชาวตะวันตกนะฮะหมายเลข 8
อย่างนี้คือแสดงว่าอย่างตากล้องในกรณียกตัวอย่างที่เราบอกมาถ้าหันหัวไปทางทิศตะวันตกจะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น
ใช่ ครับ อายุสุขภาพก็จะดีทีนี้ชาวราศีตะวันตกต้องนอนหันศีรษะไปทิศนั้นแล้วเขาเกิดปีธาตุทองนะครับถ้าเขาหันศีรษะไปทิศตะวันออกจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ อืม ครับ
คืออยู่ในตำแหน่งอสูร
ครับ
นอนแล้วจะโดนครอบงำจากสิ่งที่เลวร้ายต่างๆดังนั้นเนี่ยนะครับขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยรับทราบไว้ว่าในศาสตร์ของพลังงานหรือฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นการนอนรับพลังกระแสหรือสนามพลังแม่เหล็กที่ดีถ้าท่านนอนได้ถูกต้องตามทิศนั้นๆในหลักของเบญจธาตุหรือธาตุทั้ง5ก็คือนะครับธาตุน้ำคือทิศเหนือ
ครับ อืม
นะฮะธาตุไม้คือทิศตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้
อืม
ธาตุไฟคือทิศใต้ธาตุดินนะครับคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ธาตุทองคือทิศตะวันตกและตะวันตกเฉียงเหนือ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับการนอนเนี่ยมันให้ความสำคัญคือสามารถที่จะเสริมนะครับเสริมสิ่งที่สึกหรอในร่างกายของคนเราไปเพราะคนเราเนี่ยใช้ระยะเวลาในการทำงาน8ชั่วโมง
ครับ
อวัยวะมันสึกหรอหมดเห็นไหมฮะนอนต้องนอนให้มีความสุขและถ้านอนที่ดีเนี่ยนะครับไม่สมควรที่จะนอนนะครับเขาบอกว่าถ้าปลายเท้าหันออกหน้าบ้านบางคนก็กลัวอีกนะครับเขาบอกว่านอนเหมือนคนตาย
ครับ เดี๋ยวอายุสั้นกันไปอีกครับ
เดี๋ยวอายุสั้น นะครับสมัยก่อนคนจีนโบราณเป็นประเพณีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งเห็นไหมฮะว่าการหันขาออกหน้าบ้านเนี่ยจะได้จัดพิธีงานศพหรือขนยกลงศพได้อย่างง่ายดาย
อืม อ่า ครับ อืม
นะฮะแต่ถ้าท่านหันขาออกหน้าบ้านแต่ถ้าหัวนะครับชนผนังและไม่ตรงกับประตูก็ไม่มีผลเสียอย่างวันนี้นะครับเราจะมีหลักการนอนที่เป็นโทษมานำเสนอแก่ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะฮะว่าการนอนเนี่ยที่ไม่ถูกลักษณะ
ครับ ครับ
หรือการนอนแบบเป็นโทษภัยคือนอนแบบไหนอันนี้เห็นไหมฮะเขาบอกว่านอนตรงกับประตูเลยเห็นไหมครับเตียงนอนนอนตรงกับประตู
อืม ครับ
เขาบอกว่าได้รับพลังกระแสพิฆาตในหลักของวิทยาศาสตร์เขาบอกเวลาเปิดประตูมาทำให้เราก็เกิดความหวาดระแวงเห็นไหมฮะ
อืม
วิทยาศาสตร์มันก็บอกโดยตรงว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยเวลาถ้าข้างล่างประตูเนี่ยมีช่องนะครับช่องอากาศเราก็จะมีความวิตกกังวลว่าเอ๊ะมีใครผ่านเปิดประตู
ใครเดินผ่านไปหรือเปล่ามีเงาผ่านเข้ามาครับ
ห้องเราหรือเปล่าอันนี้เป็นหลักของวิทยาศาสตร์แต่ทางฮวงจุ้ยเขาบอกว่าจะได้รับสนามพลังแม่เหล็กชนกระทบเข้ามาอย่างเตียงนะฮะทำให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีต่างๆอย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าคุณเลื่อนหลบมามุมนี้
อืม ครับ ครับ
นะครับก็สามารถทำได้เห็นไหมครับไม่ตรงกับเตียงไม่ตรงกับประตู
ครับ
หรือเราต้องดูว่าทิศนี้เป็นทิศที่ส่งเสริมดวงชะตาคุณหรือเปล่านะฮะอย่างเช่นคนเกิดปีชวดสมมติทิศนี้เป็นทิศเหนือก็ชนหัวไปทิศเหนือเลย
ครับ
นะครับทิศเหนือคือธาตุน้ำ
อืม
อย่างนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยถ้าทิศนี้เป็นทิศตะวันตกนอนได้ไหมทองเกิดน้ำก็นอนได้คนเกิดปีชวดไม่ถือว่าเป็นผลเสียนอนแบบนี้เป็นโทษไหมเป็นโทษสิครับเวลาเปิดปิดประตูเนี่ยนะครับการนอนคือต้องได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่อันนี้ถือว่าเป็นผลเสียอย่างแน่นอน
ครับ อืม ครับ
เห็นไหมครับเพราะว่าเปิดปิดประตูเนี่ยมันไม่นิ่งคนเราใช้สมาธิจิตในการนอนนอนแบบนี้หันศีรษะไปเป็นมุมทแยงกับประตูน่าจะดีกว่าหรือหันศีรษะไปทิศนี้เป็นมุมทแยงเช่นเดียวกันแต่ทางนี้ทางนั้นต้องดูว่ารหัสที่ส่งเสริมเรานะครับคือเราเป็นชาวราศีใด
อืม อืม ครับ อืม
นะครับที่เป็นทิศทางที่ดีเปล่าที่เราจะหันศีรษะไปนอน
ครับ
นะครับหรือนะครับเราจะใช้ธาตุที่ส่งเสริมดวงชะตาเราก็ได้นะครับในการที่จะหันศีรษะนอนแต่ถ้านอนแบบนี้ เขาบอกว่าดีไหมหัวนอนเป็นหน้าต่างย่อมไม่ดีอย่างแน่นอน
อืม
นะครับ ยิ่งทิศนี้เป็นทิศเหนือไอเย็นช่วงฤดูหนาวเนี่ยมันพานะครับกระแสความเย็นมาอย่างน้อยคุณก็สุขภาพไม่แข็งแรงนะฮะแต่บางครั้งเขาบอกว่าถ้าเลือกได้ควรที่จะหลบหน้าต่างหรือถ้าเลือกไม่ได้เลี่ยงไม่ได้ก็ควรที่จะหาผ้าม่านหนาๆมากันไว้
ผ้าม่านมาปิดซะมากันซะ ครับ
นะฮะไม่ให้ไอน้ำค้างเนี่ยพัดสู่ศีรษะท่านนะฮะแล้วก็อันนี้เหมือนกันเห็นไหม
ครับ
นอนแบบนี้เปิดประตูเข้ามาปะทะถูกเตียงของท่านทำให้ท่านเกิดความระแวงอยู่ตลอดเวลาและท่านจะนอนหลับสนิทเต็มร้อยได้อย่างไร
อืม ครับ
นะครับควรที่จะเป็นมุมทะแยงเขาเรียกเป็นจุดซับถึงจะดีบางคนสิงแสบางคนให้นอนเฉียงเฉียงเอียงเอียง
<laughs> รับมุมเลยครับ
นะครับ บอกว่านอนแบบนี้จะได้ถูกกับทิศกับธาตุคุณเพราะทิศนี้เป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือคุณเป็นชาวราศีตะวันตกนะครับการนอนแบบนี้นะครับถือว่าได้รับกระแสคุกคามจากมุมแหลมของห้อง
ครับ
ไม่มีใครนอนแบบนี้ผิดลักษณะของธรรมชาติ
อืม
การตั้งเตียงนอนต้องให้ถูกลักษณะของธรรมชาติต้องขนานกับผนังนะครับผมไปเจออย่างนี้มาหลายที่แล้วนะครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าเขาใช้ตำราอะไร
อืม
นะฮะให้นอนเฉียงเฉียงขากระทิ่มมาที่ประตู
ครับ
นะฮะอันนี้ถือว่าผิดหลักนะครับท่าน ส่วน
สุดท้ายครับ
คานเป็นผลเสียอย่างแน่นอนการนอนอยู่ใต้คานนะครับ
อ่า ครับ
ได้รับแรงกดกระแสทำให้นะครับเลือดลมหรือความการนอนของท่านเนี่ยไม่เป็นปกติสุขนะฮะถ้าให้ดีหาฝ้าปิดหาฝ้าปิดไม่พอเอาซีดีมาลองไว้ใต้ฝ้าเอาด้านเงาสะท้อนขึ้น
ครับ
นะฮะให้มันส่งผลพลังในทางที่ไม่ดีดันกลับขึ้นไป
ครับ
นะครับสมัยก่อนใช้กระจกเงาเอาไว้ใต้บนฝ้านะครับเดี๋ยวนี้ใช้แผ่นซีดีก็ได้ติดไว้นะครับ
ครับ
บนฝ้าสมมุติตรงนี้เป็นฝ้าเอาคุณเอ็กซ์ถือหน่อยเอาแผ่นซีดีไว้บนนี้แล้วก็วางไว้สะท้อนกับคานเข้าใจไหมครับ
ครับ ครับ อ๋อครับ
สะท้อนกับคานอันนี้เอาซีดีไว้บนนี้
ให้สะท้อนกลับขึ้น
นะให้มันสะท้อนกลับขึ้น
ครับ อืม
เอากาวทาหน่อยหรือเทปสองหน้าก็ได้
ครับ
ทีนี้มาดูเตียงตำแหน่งเตียงนอนที่ดี
ครับ
นะครับตำแหน่งเตียงนอนที่ดีเนี่ยที่ถือว่าเป็นคุณเนี่ยนะฮะก็ถือว่าต้องนอนเป็นมุมทะแยงกับประตู
ครับ อืม
นะครับเสร็จแล้วเราก็ดูทิศสิครับว่าทิศไหนส่งเสริมเราตรงนี้เป็นหน้าต่างเห็นไหมครับ
ครับ
ห้องนอนต้องมีหน้าต่างเพื่อเป็นการถ่ายเทนะครับให้กระแสชี่เนี่ยมันได้มีการหมุนเวียนแล้วก็สุขภาพเราก็ดีด้วยหรือจะนอนมุมนี้ก็ได้นะฮะหน้าต่างอยู่ด้านนี้ บางครั้งเนี่ยการวางฮวงจุ้ยหรือการสร้างฮวงจุ้ยก่อนที่จะสร้างบ้านวางตำแหน่งต่างๆก่อนเราก็จะได้รู้ตำแหน่งว่าทิศตำแหน่งหัวเตียงนอนหรือการตั้งเตียงนอนเราควรที่หันทิศไหน
ครับ
ประตูตรงนี้ควรจะเปิดข้างนี้ดีไหมเพื่อที่ให้หัวเตียงเราจะได้ย้ายมาอยู่ข้างนี้นะครับในการหาธาตุที่ส่งเสริมดวงชะตาของแต่ละบุคคลซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเขาบอกว่าเป็นการรับแนวกระแสสนามพลังแม่เหล็กโลกซึ่งเราก็จะมีสอนกันนะครับในวันที่
ครับ อืม ดีเลยครับ
24 กุมภาพันธ์ตรงกับวันอาทิตย์นะฮะณโรงแรมอเล็กซานเดอร์
อืม ครับผม
ซึ่งเป็นการสอนการเดินดาวตรงและการสอนพื้นฐานของฮวงจุ้ย
ครับ
รุ่นที่ 13 นะฮะตรงกับวันอาทิตย์ที่
อืม
14 กุมภาพันธ์นะฮะ
ครับ
ที่เดิมครับณโรงแรมอเล็กซานเดอร์ การสอบถามข้อมูลนะฮะติดต่อไปได้กับผู้ช่วยผมนะครับ 0899223368 นะครับแต่สัปดาห์นี้อย่าโทรไปนะครับเพราะว่าผู้ช่วยผมเดินทางไปที่เกาหลี
อืม อ๋อครับ
นะครับ ไปทั้งสองท่านเลยนะฮะคือทั้งโปรดิวเซอร์และนะครับคุณไก่ถ้ายังไงติดต่อมากับเบอร์ของอาจารย์ที่เบอร์
ครับ
080 นะฮะจดไว้เลยนะครับ 0804561674 นะครับเสร็จแล้ววันที่
ครับ
31 มีนาคมเนี่ย เราก็จะสอนนะครับเกี่ยวกับการเดินดาวเอียง
ครับ อืม
ดาวมีทั้งดาวตรงและดาวเอียง
ครับ
นะครับเสร็จแล้วก็การสอนหาพลังธาตุที่สำคัญคุณจะได้รู้ไงฮะว่าธาตุสำคัญที่ส่งเสริมดวงชะตาคุณเนี่ยคุณขาดธาตุอะไรนะครับในหลักของเบญจธาตุคุณก็จะได้ทีนี้รู้ละทิศนั่งของท่านเนี่ยหันหลังพิงทิศอะไร
ครับ
ศีรษะหันเตียงนอนไปยังทิศอะไรในวันที่ 31 ตรงกับวันอาทิตย์เราจะสอนการหาธาตุสำคัญในการส่งเสริมดวงชะตาแต่ละบุคคลถือว่าเป็นไฮไลท์ที่ดีนะครับเดินดาวตรงได้แล้วก็ต้องหัดเดินดาวเอียงดังนั้นในวันอาทิตย์ที่
ครับ
31 เราก็ได้เจอกันอีกเช่นเดียวกัน
ครับ อ่ะ
นะฮะเสร็จแล้วเดี๋ยวในเบรกต่อไปเนี่ยนะครับ
ครับ
ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับมีทางจังหวัดกาญจนบุรีและอีกหลายจังหวัดโทรมาบอกอาจารย์อย่าลืมพูดเรื่องนะครับบ้านตรงกับครุฑนะฮะ
อืม อ๋อ
เนี่ยจะแก้ไขยังไงนะครับเสร็จแล้วบางคนเขาก็บอกว่าฟังจากหลายรายการแล้วเขาบอกว่าเทพเจ้านะครับขุมทรัพย์นั่งบัลลังก์ทองเนี่ยคือเทพเจ้าอะไร
ครับผม อืม ครับ ชัยสิงเอียะ
โอ้แน่นอนนะครับบางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะปีนี้มาหลายทิศหลายทางจังเลยแต่วันนี้จะมาเฉลยนะครับว่าท่านจะนั่งขุมทรัพย์บัลลังก์ทองมาในทิศไหนที่ถูกต้อง
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมานำเสนอกันว่าทิศอะไรนะครับและให้คุณจำไว้อย่าไปไหว้ผิดถ้าคุณไหว้ผิดนะครับเท่ากับคุณตะแคงข้างหันให้ท่าน
อืม ครับ
เสร็จแล้วคนอื่นรับทรัพย์ไปหมดคุณเอาข้างหันแล้วคุณจะรวยได้ไงคนอื่นรับไปหมดแล้ว
อืม ครับ
เดี๋ยวเรามาฟังกันในเบรกที่2แล้วกันนะครับ
ได้ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เรารู้แล้วนะครับเบรกแรกความเชื่อไม่ใช่ข้อห้ามนะครับแต่เป็นข้อกำหนดที่ทำให้ชีวิตของเรามีแต่ความสุขนะครับและถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องราวการปฏิบัติตามข้อห้ามและความเชื่อต่างๆนั่นเองพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับและกลับมาพบกับช่วงที่2ของรายการกันต่อครับ
ครับ